มีรถ ALTIS น่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเอง OPTION จัดมาให้แบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง ใครสนใจหารถใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ภายในคุมโทนสีดำได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto นะคะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ มีระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถ ALTIS น่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้ OPTION จัดมาให้แบบครบๆเลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หกหมื่นห้าพันโลเท่านั้นเองนะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ แถมมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการมีใบเซอร์ออกการันตีให้นะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A ใครหารถใช้งานห้ามพลาดเลยนะ ราคาค่าตัว หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ได้เป็นโฉม All New ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาด่วนๆได้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย สอง ขอไข่พอสำเภาสามหนึ่งสองศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ รุ่นนี้นะคะฉายาของเขานะอึดถึกทนนะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ รับรองว่าได้ไปใช้งานได้แบบคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ในส่วนของตัวล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กลายพิเศษเลยนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบห้า ยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ช่วงล่างเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คดิสเบรกสี่ล้อนะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถด้านข้างนะคะ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้ม กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถมือเดียวนะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า เลขไมล์หก หมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเอง OPTION จัดมาให้แบบครบๆเลยนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย เดี๋ยวเรามาดู OPTION ภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในคันนี้คุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บาน ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ มีมาให้ตรงแผงประตูแล้วก็คันนี้นะคะ ไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ ไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ แถม OPTION เขาจัดมาให้แบบครบๆเลยนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยนะ จอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ารองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ลูกค้าตัวกล้องถอยหลังนะคะ ก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ Air Auto นะคะ Airbag เจ็ดใบนะลูกค้า แถมคันนี้นะคะ มีในส่วนของที่เสียบชาร์จแบตนะ wireless charge นะคะ ลูกค้ามี wireless charge มาให้ด้วยนะ OPTION บอกว่าบอกเลยว่าให้ครบเรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วภายใน ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดมาพร้อมกับรูระบายอากาศด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แถมคันนี้นะคะเขามีระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ หรือว่าระบบ บี เอส เอ็ม มาให้ด้วยนะ ตรงกระจกมองข้าง เวลาที่จะมีรถแซงเราขึ้นไปนะคะเขาจะมีไฟกระพริบส้มๆ ตรงกระจกมองข้างให้นะ ทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาด ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้าง นั่งสบาย คันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะคะ ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยนำไปสปาให้อยู่นะลูกค้า เดี๋ยวสปาเสร็จนำมาใส่ให้นะคะ โครงสร้างของรถลูกค้าอย่างที่เราเห็นเลย เดิมๆนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะอ่าสภาพสวยๆเลย ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ มีแอร์ด้านหลังมาให้กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ลูกค้านี่ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ไม่มีสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาด ไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อย ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีมาให้ สอง จุดนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ เรามาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย คันนี้พับเบาะได้ด้วยนะคะ ตรงเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้นะลูกค้าเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้นะคะ ไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงหลังก็เดิมๆเช่นกันนะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลย โครงสร้างเดิมๆนะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะคะ ถ้าตรวจเจอว่ารถเราเนี่ยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ส่วนตัวคานด้านในตรงๆ คานไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชนเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดเอาไปใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ปี ยี่สิบสอง ได้รถปีใหม่ไปใช้งานกันเลยนะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้ายังไงก็คุ้มนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ OPTION ก็มาให้ครบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าระบบความปลอดภัยเขาก็จัดเต็มมาให้อยู่แล้วนะสำหรับ โตโยต้า นะคะ รับรองว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เครื่องยนต์ของเขานะลูกค้าอย่างที่เรารู้กันเครื่องยนต์ โตโยต้า เนี่ยอึดถึกทน อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะ เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าซีลเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถนะคะ หรือว่าสติกเกอร์บาร์โค้ดเนี่ยมีเห็นชัดเจนเลยนะ ซีลหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า หัวน็อตตรงแก้มด้านในไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ตัวคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไฟหน้าก็เดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆเลย คานด้านในไม่มียุบไม่มีชนนะคะ รับรองการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะ ซีลฝากระโปรงตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะคะ รับรองว่าได้ไปใช้งานได้แบบคุ้มค่าแน่นอนนะ คันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า กับตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง โฉม All New ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ นะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะเลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเอง OPTION เขาจัดมาให้แบบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจหารถใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรมา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ